สิพาต่อผู้เฒ่าน่ะหกคนสิพาต่อหน้าบ้านต่อเติมหน้าบ้านให้ยายรวยเนี่ยสั่งเสามาสี่ต้นบ้านเลขที่แปดสิบเก้าบ้านเฮาก็เอามาสิเพิ่มมันก็เป็น
อืม อืม สวัสดีนะครับผมสวัสดีท่านผู้ชมนะครับผมทุกทุกท่านนะครับผม เอฟ ซี ทางช่อง YouTube นะครับบ่าวศักดิ์คักอโร Channel วิสุภพรน้องนาเดียนะครับท่านผู้ชมครับวันนี้นะครับท่านผู้ชมครับแล้วก็ทางชมทางไลฟ์สดทางช่องแฟนเพจนะครับผมวันนี้ผมพาท่านผู้ชมนะครับผมเดินทางมาที่หลายท่านคงจะรู้นะครับผมถ้าเจอต้นบัวสวรรค์อยู่ด้านหน้าบ้านนะครับผมก็จะรู้ว่าเป็นบ้านของใครนะครับท่านผู้ชมครับวันนี้มีข่าวดีด้วยนะครับผมบัวสวรรค์อีกสายพันธุ์หนึ่งของยายรวยนะครับผมซึ่งปลูกพร้อมกันนะครับผมได้สิบสองปีเพิ่งออกดอกนะครับผมท่านผู้ชมครับเดี๋ยวจะพาท่านผู้ชมไปดูนะครับผมถือว่าเป็นโชคเป็นลาภแล้วนะครับท่านผู้ชมครับเป็นบุญแล้วนะท่านผู้ชมที่เราได้มีโอกาสได้เจอนะครับผมสำหรับต้นบัวสวรรค์นะครับผมใครที่เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมคอมเมนต์บอกด้วยนะครับผมชมกันอยู่ที่จังหวัดไหนบ้างเอ่ยนะท่านผู้ชมนะครับผมภาพเสียงชัดหรือเปล่าเนาะนะครับวันนี้เรามาตามด่วนนะครับท่านผู้ชมครับตามต่อเลยนะครับผมหลังจากที่ยายรวยปล่อยตัวเลขให้เราไปแล้วนะครับผมยายรวยมีความฝันอะไรเพิ่มเติมหรือเปล่านะครับผมหรือว่าตัวเลขที่ยายรวยให้เป็นแนวทางนะครับผมสำหรับงวดประจำวันที่หนึ่งเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดยังเป็นตัวเดิมหรือเปล่านะครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวเราค่อยไปสอบถามนะครับผมเผื่อยายรวยมีความฝันอะไรดีๆให้เราได้มาแปลช่วยกันนะครับผมบัวสวรรค์นะครับผมดอกนี้นะท่านผู้ชมต้นนี้นะครับเห็นบอกว่าห้าปีเพิ่งผลิดอกตามที่เราได้เห็นนะครับผมต้นอยู่ตรงนี้นะครับเป็นต้นแรกเลยนะครับส่วนอีกอันนึงนะครับผมครบสิบสองปีสิบสองปีเขามีดอกมันวะ
ตัวนี้เราปลูกสิบสองปี
สวัสดีครับผม
บัวสวรรค์สายอเมริกันใต้
ครับ ครับผม
ดีค่ะนี่แปลกแล้วตัวนี้มันเป็นพวงเลยเด้
เออนี่
ตัวนี้สิเป็นพวงแต่ว่า
โอ้มาที่นี่เราได้อะไรได้อะไรชมแล้วก็หอมด้วยนะครับดอกคุณครับเห็นบ่
ซูมได้บ่
ผมจะซูมให้ดู
มันจะเป็นพวงเป็นพวงเลยเด้ตัวนี้
นี่ครับดอกเพิ่น
ตัวนี้ใช้เวลาปลูกเป็นพวงเลย
โอ้สวยเนาะนี่ครับเห็นไหมครับท่านผู้ชมอ่ะ
อย่าง มันสิบ่คือกันแต่ว่าใบมันก็จะคล้ายกันเดะ
อืม
ใบก็คล้ายกัน
อ่ะโอเคนะครับผมก็ปวดข้อขึ้นกันละ
แต่ว่า
งั้นครับ
แต่ว่าต้นนี้ได้ห้าปีนี่ก็ออกดอกพวกออกดอก
อืม อืม
มาออกดอกพร้อมกันกับที่ว่าปลูกสิบสองปีมาออกดอกพร้อมกันเลย
หอมนะครับ
ปีนี้เลย แสดงว่ายายรวยจะมีโชคเด้นี่
เออสงสัยยายรวยจะมีโชคใหญ่แล้วนี่งวดนี้ นะครับ ก็ดอกไม้ต่างๆก็หอม หอมผสมผสานไปเลยครับ นี่ครับตัวนี้ห้าปีเห็นดอกนะครับตัวนี้
จะได้หาดอกมะลิมาปลูกอยู่บ้านคือกันเด้
นี่ นะครับผม เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมนะครับพาท่านผู้ชมชมต้นไม้สวยงาม นะครับผมที่บ้านยายรวยนะครับ
มาในฝัน
สวัสดีครับผมน้องซัมเมอร์นะครับผม สวัสดีนะครับ นี่ครับอยู่หน้าบ้านยายรวยก็จะปลูกกันที่สองต้นนะครับ ต้นนี้นี่ ห้าปีนะครับนี่ต้นนี้ห้าปีเห็นดอกครับส่วนต้นนี้สิบสองปีนะครับผมเพิ่งเห็นดอก และก็การออกดอกต่างกันนะครับผม ครับอ่ะโอเคนะท่านผู้ชมนะครับเดี๋ยวเราไปหายายรวยด้วยกันนะครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับผม
จ้าสวัสดีจ้า
บรรยากาศสดๆเลยนะครับผมวันนี้นะครับที่บ้านของยายรวยนะครับ บ่ได้พอกันสองสามวันหรอกนะทางแอดมินเองกับไปแต่งาน งานหมอลำนะครับต้องทำการแสดง นะครับช่วงนี้เป็นช่วงเขาจัดงานอีหยังว่างานอัฐะ
งานอาถา
นะครับ
งานบุญ
แน่แล้วก็งานบุญ
แมน
งานบวชงาน
ครับ
ตักบาตรบ้าน
เงาเลยครับสองสามหมื่นสอนหันโอ้
จ้า
สวัสดีคุณ ชาลิสานะครับผม ขั้นแรกผมต้องถามยายรวยก็เลยว่า ต้นบัวสวรรค์นี่ คือว่าสองสายพันธุ์ครับคนละอย่างคือคือกันแห้งแท้
ยายยายรวยบ่บ่ฮู้อันสายพันธุ์แต่เก่าเนาะยายรวยสิเล่าให้ฟังว่า
อ๋อ ครับ
ยายรวยยายรวยเคยได้ยินข่าวว่ามันมีต้นบัวสวรรค์
เออ
อืม
บัดพอดีมีมีน้าผู้หนึ่งเล่าว่าเราสิไปซื้อต้นไม้ตั้งแต่ยายรวยออกเฮือนมาพุ่นเดะ
อ่า
เออ
เล่าว่าเราสิไปซื้อต้นไม้มาประดับเฮือนลาว
ครับ
แล้วก็เลยว่าเราเป็นคนปักใต้นะก็เลยว่าน้าสมชายอัน
อืม
ช่วยถามหน่อยนะที่ปลูกต้นไม้นั้นมีต้นบัวสวรรค์บ่แล้วก็เอามาให้
อืม อืม
อืม
บัดยายรวยก็ปลูกมาก็ว่าบัวสวรรค์เป็นต้นจังไดน้อ
อืม
ก็ปลูกมาเรื่อยๆเรื่อยๆก็บ่มีหยังจักเทื่อ
อืม
บัดต่อมาก็ได้สายพันธุ์ตัวนี้มาปลูกมันพันออกดอก
บ่คิดจั่งใดคือจั่งอยากได้ต้นต้นนี้มันเป็นจั่งใด
ต้นบัวสวรรค์เพิ่นว่ามันเป็นโงเ่เฮงที่ดี
อ๋อ
ใครที่สามารถปลูกบัวบัวสวรรค์ออกดอกจะมีโชคจะมีบุญวาสนา
อืม
อ๋อ
เนี่ยยายรวยมักความเชื่อน่ะแหม
อ๋อ
จ้ะ
ต้นไม้ที่แปลกประหลาดน่ะแหมแปลกประหลาดมีดอกบัวมันอยู่ในอ่างมันไปไหนไปอยู่ในต้นไม้จังซี่ยายรวยมักไปจังซี่น่ะแหม
เออ มันก็มันก็บ่ค่อยมีเนาะ <laughs> มันเป็นดอกบัว
ยายรวยมักแปลกๆเออ
ดอกบัวมันต้องอยู่ในน้ำ
แม่นบัดมันคือไปอยู่
อืม
ในต้นไม้
ในต้นไม้
อืม
บัดยายรวยก็เลยว่าลองซื้อมาปลูกเบิ่งก่อนนะ ยายรวยก็บ่ฮู้ว่าเพิ่นมีหลายสายพันธุ์ใด
อืม
เออ
ครับ
ก็สายพันธุ์นั้นก็บ่ฮู้ว่ามันก็เลยคิดว่าต้นนั้นบ่แม่นบัวสวรรค์ดอก มันสิเป็นต้นเฮาปลูกนี่มันออกดอกแล้วนะ
อืม
บัดต่อมาต่อมายายรวยว่าอีหยังคือจังโกโดออกมาเนาะขึ้นกับ
ก็
หมากอีหยังเนาะบัดใหญ่มาใหญ่มาแต่กี้เพิ่นซี้ขึ้นเทิงๆใด
เออ
โอ้
บัดเพิ่นใหญ่มาเพิ่นก็เอนโตลงเอนโตลง
มันหนัก
เออ มันก็เป็นพวงเนาะบัดนี้เนาะ
มา เป็นพวง
แต่ว่าดอกมันสิเป็นลักษณะใดวะ
มันก็สิคล้ายคล้ายกันล่ะ แต่มันจะเป็นพวงมันจะงามคือ
มันสิพวงมันสิออกดอกน้อยๆเป็นจิ้มๆอยู่คือใดก็บ่ฮู้
มันคือสิกล้วยไม้
บ่
มันสิเป็นสายพันธุ์
หรือว่ามันสิเป็นคล้ายคล้ายคือกล้วยไม้นี่ล่ะคิดว่าเออ
สิแม่น
แต่มันเป็นดอกบัว
เป็นดอกบัวสวรรค์
คุณชาลิสาว่าที่บ้านมีหนึ่งต้นจะออกดอกเต็มเลยค่ะตอนนี้มา
สวยบ่ว่าซั้น
เออ
คือสิสวยเนาะ
แบบเดียวกันบ่
น่าจะแบบเดียวกัน
เลาเลาว่าของเลามีอยู่ต้นก็สิเป็นพันธุ์นี้ล่ะคือ
เออ โอ้จ้ะ
พันธุ์ นั่นล่ะ
เข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์ผมด้วยนะครับ เอฟ ซี ท่านนะครับผม
ก็สิได้ปลูกว่ามันแปลกอะนะยายรวยน่ะมักของ
อืม
อืม
แปลกๆก็เลยสิได้มาปลูก
แล้ววันที่รอคอยเราก็มาถึง
จ้ะ
อืม
สิบ สิบสองปี
สิบสองปี
เห็นดอก
เออ
จำได้เลยว่าสิบสองปี
โอ้ สิบสองปี
ปลูกจนว่าตั้งแต่ต้นสันๆเพิ่นก็ยาวขึ้นกำลังมาแตกพุ่มข้างๆกันปีนี้ล่ะ
เออ
อืม
กำลังมาแตกข้างอยู่ยอดหนึ่ง
แสดงว่าปีนี้ยายรวยก็สิเริ่มอุดมสมบูรณ์ขึ้น
ก็
อืม
มาทุกอย่างอาจจะดีขึ้น
รู้สึกว่าสิดีขึ้นจ้าอาจสิดีขึ้น
ดอกสีชมพูแล้ววะ
เออ
เป็นดอกสีชมพู
ครับ
น่ะ
น้องคือสีงามเนาะ
เพิ่นชื่อจั่งใดน้อบาดอันต้นบัวสวรรค์นี่ต้องมีชื่อเนาะ
อ่า
บัวสวรรค์สายพันธุ์หยังเนาะ
แล้ว แล้วให้ ให้เลาตอบว่า
พี่ชาลิสานะครับเขาเรียกสายพันธุ์อะไรครับไอ้ที่เป็น
เขาเรียก เป็นพวง
เป็นพวงจ้ะสิได้เอิ้นถูกแนวรู้แต่ว่าบัวสวรรค์เนาะ
พวงยาวๆ นี่แหละตั้งแต่ตั้งแต่ได้ดอกบัวสวรรค์มานี่ยายรวยนี่เริ่มฝันแม่นเลย
ๆเออ
เริ่มมีโชคมีลาภเริ่มมี
เริ่ม ความฝันก็เริ่มแบบ
แมน
เริ่มก็สิเข้าเข้าทางหน้าแหน่ทางหลังแหน่เนาะหะแหน่กินแต้ม
เขา เออว่าง่ายๆภาษาบ้านเฮา แม่นครับผม
ตัดหน้าตัดหลังอยู่หั้นตั่ว
จ้ะ
ก็ถือว่าเขาเด้
จ้ะ
ใครกลัวบ่หะเลยเด้
แม่นจ้ะ
อืม
แม่นครับก็แสดงว่านะครับผมมื้อนั้นได้มาตามความฝันของยายรวยเนาะมื้อนั้นเป็นฝันต่องวดแม่นบ่ที่เฮามา
แม่นค่ะ
จ้ะแม่น
เฮามาจากรอบนั้น
มารอบหนึ่ง
รอบแรกเนาะมื้อนี้เป็นรอบที่สองเนาะ
จ้ะแม่น
อืมรอบที่สอง
นี่รอบแรกนะครับผมนี่เดี๋ยวให้ เอฟ ซีดูก่อนเดี๋ยว
จ้ะ
เอฟ ซี จะลืม
จ้ะ
นะครับนี่ฝันต่องวด
รอบแรกนี่ยายรวยน่ะฝันว่าฝันเห็นผู้เฒ่าผู้เพิ่นที่ตายไปแล้วหลายปีแล้วล่ะตั้งแต่ยายรวยอั่น
อืม ครับ
บ่ทันได้ลูกพู้นเดะได้ได้พ่อบ้านใหม่ๆ
อืม ครับ
บ่ทันได้ลูกบ่ทันได้ออกลูกออกเต้าเลยเลาตายโดนล่ะ
อืม
ก็ฝันเห็นเลานะ
อืม ครับ
ก็เลยได้ได้เลยได้ถามเลาว่าได้สวัสดีเลานะในความฝันว่า
อืม
บู๊ยพ่อใหญ่คือจั่งเจ้าตายไปโดนแล้วเจ้าจั่งใดจั่งได้กลับมา
อืม
อืม
เลาจั่งได้บอกว่าเก้าสิบปีเขาจั่งปล่อยออกมาเทื่อหนึ่ง
อืม
ว่าจั่งซี้จ้ะ
อืม เก้าสิบปี
เก้าสิบปีนี่สิได้ปล่อยออกมาเทื่อหนึ่งก็เลยได้เป็นแนวทางให้ เอฟ ซี ตัวนี้เนาะ
ผู้เฒ่าผู้นั้นเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงนะ
อืม
ผู้ชายจ้ะ
ผู้ชาย
ผู้เฒ่าผู้เฒ่าประจำบ้านตาเฮานั่นล่ะผู้เฒ่า
เออ
เฒ่าเพิ่นมีวีซ่านะ
ก็ตามหลักผู้เฒ่าก็เป็นเก้าอยู่แล้วเนาะ
อืม
จ้ะผู้เฒ่าก็เป็นเก้า
เพิ่นว่าเก้าสิบปีเพิ่นสิปล่อยออกมาเทื่อหนึ่งเออ
จ้า
ก็เลยเป็นเก้าศูนย์แล้ว
อืม
จ้าเก้าสิบปีน่ะเพิ่นสิปล่อยออกมาเทื่อหนึ่งเพิ่น
เก้าสิบปี
อืม
ว่าจั่งซี้
ครับ แล้วเป็นจั่งใดครับยายรวยหลังจากที่ปล่อยตัวเลขแนวทางให้ต่องวดแล้วนี่ ผ่านมีผ่านวันพระมาบ่
ผ่าน หว่างหั้นวันพระหว่าง
ผ่านมาจ้ะยายรวยฝันวันพระอยู่
ผ่านมาแล้วแม่นบ่อืม เอ้าฝันวันพระ
เออ
ฝันวันพระยายรวยก็ฝันแปลกอยู่ดอกบันที่แรกนั้นยายรวยน่ะฝันเห็นผู้เฒ่าแล้วเนาะบัด
เลยบ่ครับนี่ อืม อืม
ก็บ่ได้ฝันอีกมื้อคืนวันพระนั่นก่อนสิแจ้งที่แรกก่อนสิฝันนั่นยายรวยก็เว้ากันอยู่ดอกกับพ่อบ้านว่าอันนี้เว้ากันกับพ่อบ้านว่าอันข่อยอันนี้ว่าสิต่อเฮือนนะในความเป็นจริงนั่นว่าค่ะเฮาอยู่ดีมีแฮงเฮาสิเปิดหน้าบ้านบ่
อืม อืม
อืม
อันเฮือนเฮาบ่มีหน้าบ้านข่อยฝันไว้แล้วเพื่อเพื่อสิให้เฮาเปิดบ่เว้ากันนะ
อืม ครับ
เดี๋ยวให้เฮามีก่อนเฮาจะค่อยเอาเอาเปิดหน้าบ้านสมัยแต่กี้เฮาเฮาย้านลมเนาะ
อืม
อืม
เฮาก็ปิดไว้หมดในเฮือนชั้นเดียวแต่กี้
อืม
อืม
ครับ
สิเปิดหน้าบ้านออกมาจักหน่อยบ่พอเปิดรับทรัพย์พอในฝันขอว่าเพิ่นสั่งว่าให้ไปซื้อเสามามาต่อหน้าบ้านเว้ากันนะ
อืม
อืม
บ้านคอนสิแจ้งรวยๆนั่นฝันว่าได้ทุบปูนทั้งตารางออกฝันเกี่ยวเฮือนได้บ่
อืม
อืม
ได้ทุบปูนออกหมดแนวเมืองเสาทุกต้นนั่นดีหมดมีเสาต้นหนึ่งอยู่มุมๆมัน
ฝันเกี่ยวกับเรือน
อืม
มันหักแหม
มันหัก
มันมันมันสิหัก
เสา เรือนยายรวยนี่จักจัก
เสาเก้าต้น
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 แม่น
ค่ะ
เสาเก้าต้นในความฝันนั่นเอาเอาออกหมดแล้ว
เออ
ปูนที่แอมนั่นทุบ
อืม
เออ
ทุบออกหมด
อืม
บัดยายรวยก็เลยเข้าไปใต้ตารางเฮือนเนาะว่าอุ้ยเสาทุกต้นนั่นแบบงามเขาทุบทุบปูนออกไหมทุบปูนออกทุบ
อืม
อืม
ปูนออกบัดมันมีเสาต้นหนึ่งน่ะมันสิสิบ่ผ่านสิเหล่าๆบัด
อืม
พอบ้านเราเอาปูนไปโอบไว้ไหมโอบไว้แต่เก่าในในความฝันผันเห็นว่าอุ้ยพ่อน้อยอันนี้เสาต้นนี้มันสิเป็นหยังบ่
อืม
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 มันบ่ดีได้นี่เฮาสิเปลี่ยนออกบ่
อืม
มันสิหักบ่นี่ในความฝันน่ะว่าแล้วว่าข่อยเอาปูนโอบไว้และล่ะแล้วว่าในฝันยายรวยได้นี่
อืม
อืม
ยายรวยก็เลยไปสังเกตการเบิ่งเออเอาปูนโอบไว้
อืม
คือสิดีอยู่ดอกเพราะว่าเสามันเสียศูนย์ยายรวยว่าจั่งซี้
อืม อืม
เสาเสียศูนย์
เสาเก้าต้นมันเสียศูนย์เอาปูนโอบไว้
มันสิเป็นร้าว ๆ แม่นบ่
อืม
เออมันสิร้าว
อืม
มันสิร้าวอยู่ต้นหนึ่งแต่ว่าทุกต้นนั้น
ดีเบิด
ดีเบิด
อืม
แปดต้นนั้นดีต้นที่เก้านั้นเสียศูนย์
อืม
อืม
เสียศูนย์
ต้นที่เก้านั้นเสียศูนย์บันก็เลยเอาปูนนั่นไปโอบไว้
อืม
เสาเก้าต้นเสาเก้าต้นเสียศูนย์ต้นหนึ่งเอาปูน
อืม
เก้าหนึ่ง
โอบไว้
เราสิแปลไปว่าจั่งใด
นี่ก็เก้าหนึ่งมันก็อยู่ใน ในตัวเลขตัวที่
เออ
เสาเก้าต้นว่าติแ
ว่า
เสาเก้าต้น
ต่ว่าบ้านเลขที่ยายรวยอิหยังเกาะ
แปดเก้า
แปดสิบเก้า
<laughs> ยังพัวพันกับเก่าอยู่
มันสิมาวนอีกบ่
เออก็บ่ได้ไปไสแล้วยายรวยยังกลับมายายรวยว่าในความฝันน่ะทับทุบทุบออกนี่ทุบออกเบิดแล้วปูนทั้งข้างน่ะ
นี่ล่ะ อืม
อืม
ทุบออกเบิดแล้วเห็นเสาสากหลากเลยต้นเสาน่ะเห็นหมดสุต้นแต่ว่ามีต้นหนึ่งนั่นมันร้าว
อืม ครับ
มันร้าวบัดยายรวยก็เลยบอกพ่อบ้านว่าพ่อน้อยพ่อน้อยอันนี้เสาต้นนี้เฮามันคือร้าวเราว่าเราปูนโอบไว้แล้วล่ะเฮามีเงินจะค่อยเปลี่ยนออก
อืม
เลาว่า
เราว่าจั่งซี้
อืม
มันเสียศูนย์เสาเก้าต้นเสียศูนย์ต้นหนึ่ง
เสียศูนย์
มันสิเป็นแปดหนึ่งเก้าหนึ่งบ่
มันเสียศูนย์
ศูนย์บ่มีบ่
นั่นสิแปดเก้าศูนย์บ่เฮาเฮาก็มีเก้าศูนย์อยู่ได้มันมัน
ศูนย์ เออเพราะว่าบ้านเลขที่เดะบ้าน
มันแปดเก้า
ส่วน ส่วนหลายคันมาฝันเห็นเรือนนี่มันสิมาออกบ้านเลขที่ตลอดเลยเดะ
เห็นบ่งวดนั้นนั่นเฮาแปลบ่สุดว่า
แปลบ่สุด
บ้านเลขที่แปดสิบเก้าเพิ่นบอกว่าสั่งสั่งเสามาสี่ต้น
แม่นครับ
เออ
มาต่อทางหน้าบ้านเลข
อืม
เออ
ที่แปดเก้ามันออกแปดเก้าสี่ยายรวยก็เลยย้อน
อืม
กลับไปหาฝันตัวเก่านำนะ
อืม
อืม
ครับ
ว่าเป็นหยังเสาเฮือนยายรวยนี่มันมีต้นหนึ่ง
อืม
มันเสียศูนย์แบบว่าในความฝันยายรวยยายรวยคิดว่ายังอีกยังอีกปอหนึ่งของยายรวยที่ผ่านผ่าน
อืม
อืม
คือเสาต้นนั้น
อืม
อืม
อ๋อ
ในขันมันเป็นเรื่องชีวิตจริงไหม
อืม
ครับ
ยังอีกต้นเดียวบ้านได้บ้านได้ดีเลยนะ
ก็ก็ถือว่ามันต้องมีหยังสักอย่าง
แม่นยังยังคาคาอยู่แม่น
ที่ยังยังขัดอยู่ เออเพราะว่าแปดต้นน่ะก็ดีเบิด
อืม
แปดต้นดีหมดปูนข้างๆทุบบอกเบิดแล้วทุบบอกเสาหยังก็บ่เป็นหยังแต่มีอยู่ต้นหนึ่ง
อืม อืม
ที่มันแปลกกว่าหมู่
เออ
เราได้เอาปูนโอบไว้นั่นน่ะ
หรือว่ายายรวยอาจสิยังบ่ได้เฮ็ดอิหยังอย่างใดอย่างหนึ่ง
อืม
อย่างใดอย่างหนึ่งอยู่นี่ล่ะ
คันเฮ็ดแล้วก็อาจจะดี
ค่าอิหยังเนาะ
แม่น
มันต้องมีอยู่หั้นล่ะ
ยังอยู่อย่างหนึ่งบันคือยายรวยนี่ฝันเกี่ยวเจ้าปูน้อยยายรวยไปเลี้ยงเจ้าปูอยู่ซุปี้
นี่ล่ะ อืม
เป็นหยังจังมีคนมาบอกว่าอย่าลืมไปเลี้ยงเจ้าปูเด้อ
อืม
นี่ล่ะเออ
ฝันคันเอฟ ซี เราเราเบิ่งสิสิมีย้อนหลัง
เออ
อืม
ยายรวยก็มาคำนวณอย่างขนาดได้ว่า
ครับ
ซุปี้นี่มันก็สิฮอดแล้วเนาะเดือนหกออกใหม่สามค่ำยายรวยก็ไปเลี้ยงซุปี้
อืม อืม ๆนี่ใกล้แล้วเนาะ ใกล้แล้วล่ะ
เป็นหยังเพิ่นจังมาบอกว่า
อืม
อย่าลืม
อย่าลืมไปเลี้ยงเจ้าปูเด้อเพราะว่าปูน่ะสิเข้าร่างแม่ยายทรัพย์
อืม
เออ
คันเพราะว่าเราบ่เข้าผู้ใดเราสิเข้ามาสิงแม่ยายทรัพย์เราสิบอกเลขเหมือนเหมือนเหมือนสิซื้อซื้ออิหยังสักอย่างยายรวยยังบ่ทันได้แจ้งอยู่นี่
อืม อืม
อืม
เพราะว่าเลี้ยง เลี้ยงเจ้าผีบ้านผีเรือนนี่มื้อนั้นก็บ่พอหวานเลี้ยงอะเนาะ ตอนที่ว่าในความ
จ้า
ในฝันเนาะ
ในฝันน่ะก็เลี้ยงแล้วในฝันน่ะก็เลี้ยงแล้วแล้วก็คารวะอิหยังเพิ่นแล้วหมดแล้วเพิ่นมาพามาเปิดภูมิ
เออ เออจั่งว่าเพิ่นได้เปิดภูมิให้ เออ
อืม
พอแต่เพิ่นปูภูมินี่ล่ะต้นไม้ต้นไหลดอกไม้ดอกไหลออกออกเบิดเลย
เริ่มออกแล้ว เออ
บันมามาฝันเกี่ยวเฮือนนี่ล่ะมื้อวันพระนั่น
อืม นั่นล่ะ
เฮ้อเพิ่นสิบอกอีหยังยายรวยอีก
อืม
นี่ล่ะมันยัง
บ่
มันยังอยู่อย่างหนึ่งที่
ยังอีกอย่างหนึ่งยังคาคาอยู่
ยาย ยายยายรวยนี่สิต้องรู้ ยายรวยนี่สิต้องรู้ในใจเจ้าของว่าคืออิหยัง มีหยังคาบ่จั่งซี้นะ
มันมันเสาต้นนั่นต้นต้นมุมนั่น
เออ
ต้น
อืม
ยายรวยแนมรอบหมดแล้วเอ๊ยยายรวยก็มาฝันอยู่ดอกมันคือฝันเกี่ยวเฮือนว่าเสาต้นหนึ่งมันมันสิมันแตกแต่บ่หักบ่เพบ่หยังแต่ว่าพอบ้านเราปูนโอบไว้อยู่
เออ แสดงว่ายังมีของรักษาหยังที่ ที่พยุงแต่เราและดูแลแต่เราไว้แต่ว่าตอนนี้แต่เราบ่
แม่น
ยังคาอยู่เรื่องหนึ่ง
ยังบ่ฮู้แม่น
ที่แต่เราบ่ทันได้เฮ็ดให้เพิ่น
คืออิหยัง
แม่น
คิดว่าสิเป็นอิหยัง
อืมเพิ่นอยากมาสื่อ หลังจากที่เราเฮ็ดแล้วเรียบร้อยปั๊บ มันสิดีขึ้นเลย
มันสิดีขึ้นนี่ล่ะมันของค่าอยู่ว่าให้
เออ
อืม
หกสี่ก็ออกหกสาม
อืม
เนาะ
อืมแม่น
แม่น
ให้มันอันนี้ว่าฝันว่าลอตเตอรี่มาสี่สิบห้าสิบใบเฮาก็น่าสิตีสี่ห้าเฮาก็ไปตีสี่ห้าศูนย์จังซี่เนาะ
ๆครับ
อืม
อืม
แน่ต้นบักหมี่เพิ่นออกย่างมาให้เนาะเป็นตัวเลขน่ะเหมือนเลขห้าเลขเก้าเฮาก็ว่าอยู่เนาะก็ห้าหก
อืม
อืม
สี่เก้าหกสี่คือหยังก็ว่าไปตามที่ เอฟ ซี เพิ่นเห็นเนาะ
ครับ
แต่เที่ยวนี้นั่นเฮือนยายรวยบัด
อืม
ทุบปูนออกหมดล่ะ
อืม
แป้นหมดแล้วได้บัดนี้
อืม
ในความฝันโล่ง
โล่งๆเลย
ทุบแล้วต้องแต่ว่า
แล้ว
อ
บ้านเลขที่ก็อย่าลืม
ืม
บ้านเลขที่
มันต้องมีแนวโอบเด้แปดสิบเก้าเอาปูนมาโอบนี่ล่ะคือคือเหมือนยายรวยย้อนย้อนฝันไปเฮา
เนี่ย เออ
อืมที่ผ่านผ่านมา
เฮาต้องแปลซอยกันเออที่ผ่านมาว่า
อืม
สิพาต่อผู้เฒ่าน่ะหกคนสิพาต่อหน้าบ้านต่อเติมหน้าบ้าน
อืม
อืม
ให้ยายรวยเนี่ยสั่งเสามาสี่ต้นบ้านเลขที่แปดสิบเก้าบ้านเฮาก็เอามาสิเพิ่มมันก็เป็นว่าแปดเก้าศูนย์บ่แม่น
อืม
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 มันออกแปดเก้าสี่
อา
อืม
ยายรวยก็เลยมาคำนวณว่าเสายายรวยทุบปูนออกเบิดแล้วแป้นจางปางล่ะเดี๋ยวนี้เฮือนยายรวยแป้นเมื่อละใด
อืม
เสาน่ะเห็นเมื่อสุต้นเสาเก่าต้นน่ะเห็นเมื่อแล้ว
อืม อืม
มันมีอยู่ต้นหนึ่งรู้จัก
เก้าแปดหนึ่ง เก้าแปดหนึ่ง
นี่ล่ะเก้า
มีอยู่เก้า
มันมันมีอยู่เก้าต้นแต่
เก้า
แปดต้นแบบดี
แปด
แต่อีกต้นหนึ่งเสียศูนย์คือแปดเก้าศูนย์บ่คือแปดเก้าหนึ่งบ่
นั่นล่ะแปดเก้าหนึ่ง แปดเก้าศูนย์แปดเก้าหนึ่ง
มันยังเสียศูนย์อยู่
แม่นบ่
นี่อยู่นี่นี่
เด้เนาะ
เสียศูนย์
เห็นบ่เนี่ย นี่ น่ะ เป็นฝันปริศนาแฮะเนาะ
คือมันสิเป็นเก้าศูนย์เลยบ่มันเป็นปริศนานี่ล่ะนี่ล่ะ
บ่รู้บ่รู้จะแปลเลยครับเอามาซั่น ซุเทื่อซุเทื่อมาหาเลาแปลปุ๊บนี่บ่ได้แปลยากเลาได้ตัวเลขมาเลย
แต่ว่าตัวนี้เลาก็บอกอยู่ว่านี่เก้าสิบปีเลาออกมาเทื่อหนึ่ง
แม่น
อืม
เออนี่ตัวนี้เพียงแต่ว่าเฮาฝันเสริมฝัน
เก้าสิบปีบ่เปิดมา
แม่นครับ
เพิ่มนี่แหม
อืม
แต่ว่าตัวนี้ที่ว่าเสาเก้าต้น
เหลืออยู่แปด
เหลืออยู่แปดที่มันดี
ที่ ที่มันดี
อีกเสาหนึ่งนั่น
เออ อีกต้นหนึ่งเอาปูนโอบไว้
เอาปูนโอบไว้บ่ดี
เอาปูนโอบไว้มันมันเสียศูนย์อยู่
แล้วยาย แล้วยายรวยได้ไปส่องเบิ่งเลขอยู่ในเสาเรือนบ่
อันนี้
คันเผื่อมันมี
บอกเล่าเนี่ยแป้วหลานอยู่อยู่ในเสาเฮือนบ่บ่ทันได้ไปเบิ่งพ่อน้อยเอ้ยหลาน
อืม <laughs>
<laughs> ย่านตก
ฮ่าฮ่าฮ่า
<laughs> ยายรวยบ่ทันได้
คือเฮ็ดหน้า
โอ้ยหลานเพิ่นก็ขาวจนพูนเนาะ
ไปเบิ่งเลยเสาต้นน่ะ
เออ
คือขาวแท้
เดี๋ยวต้องลองเบิ่งเสาต้นนั้นล่ะ มุมนั้นล่ะ ไปยายรวยย่างไปเบิ่งเบิ่ง เอาหม้อแบตส่องเบิ่ง
อยู่เทิงเฮือนเนาะ
เห็น เห็นอยู่หม้องใดที่มันผุนั่นล่ะ เทิงเรือนบ่
มัน มันอยู่ตาราง
อยู่ตาราง
บ่เออ ก็ต้องเบิ่งมุมตาราง ให้ยายรวยย่างไปเบิ่งเบิ่งก็เผื่อมันมีเลขโผล่หยังสิรู้บ่เนาะ
เฮ้อเพิ่นสิให้
<laughs>
เออ
โชคอยู่บ่ก็บ่ฮู้เนาะ
เออ
<laughs> ติล่ะ
เออ
เอาหม้อแบตไปส่องเบิ่ง
เอาเอาไว้ให้ยายรวยเลาเก็บไว้ท่าเบิ่ง
เออ เออ เดี๋ยวให้เลาเบิ่งให้
รอบหน้า
ให้เลาตรวจสอบเบิ่งเสาต้นนั้นคักคัก
รอบหน้า รอบหน้าให้เลาไปตรวจสอบให้ดีดีก่อน
แม่น
เออ
เออแต่ยายรวยผันฝันแล้วผันลืมเบิ่งคือว่าล่ะสุดท้ายยายรวยสิ
สิได้มา
เออ
<laughs>
พิจารณาได้
ว่าสิว่าฮ้วยแม่นความวีบอกตั่วล่ะ ว่าสิ
เดี๋ยวเอฟซี
เออมันมีอยู่ต้นหนึ่งเออมีต้น
ว่าได้แดงจึ่งครึ่งอยู่หั้น
อืม
เดียว
นี่ล่ะ
มีต้นเดียวยายรวยก็ไปยืนเบิ่งในตารางเฮือนยายรวยแป้นว่าได้ไดในฝันนั่น
เออ
อืม
ปูนอ้อมจังซี่เหมือนเหมือนเพิ่นสิบอกว่าให้ยายรวยทุบปูนออก
อืม
อืม
นี่ล่ะ
ทุบปูนออกแล้วก็เฮ็ดใหม่มันฝันเกี่ยวแต่เฮือนเหมือนเหมือนเพิ่นสิบอกในฝันนั่น
อืม อืม
ยายรวยก็เชื่อฝันได้
อืม
อืม
เพราะว่ามันสิมีหยังเกิดขึ้นหรือบ่เกิดเพิ่นสิมาให้เขาฝันน่ะนะ
อืม
เพิ่นสิมาให้เขาฝัน
นี่ล่ะต้อง
มีปากกาบ่
ส่องเบิ่ง
ปากกาใหญ่
มีมีแต่ตัวนี้
ลืมเอาปากกาใหญ่มา
ยายรวยกับมันมีแต่อยู่นำแม่ยายหอย อันอันซอสีจ้ะแม่น
ตะมีบ่ล่ะ
นี่บ่อยู่นี่บ่
จ้ะยายหอยแล้วอยู่อยู่ให้บีย่างไป
ไม่ไม่ อย่าไปเยอะนะแบบ
ยายรวยก็กำลังคำนวณอยู่นี่ล่ะ
ลืมจริงๆนะท่านผู้ชม
นี่ล่ะให้ยายรวยไปตรวจสอบเสาต้นนั่นล่ะเออ
มันสิบ่หนีจากบ้านเลขที่เฮือสิแปดเก้าศูนย์บ่เฮือจังใดเฮือนห้าบ่เฮือห้ายายรวยก็แฮงแป้ลางเทื่อแป้ย่านมันบ่ถูกอะนะเนาะมันสิเป็นเลขหลายโตนะ
แม่นจะเป็นเลขหลายตัว
ให้ เอฟ ซี แป้ซอยกัน
แต่ที่ขาวๆนี่จังได๋รถนี่ก็ต้องเอาบ้านเลขที่ใส่นำแน่นอนล่ะ
จ้ะยายรวยก็เลยคิดว่ามันเสาเก้าต้นแต่แปดต้นนั่นงามงามตรงงาม
อืม
ตรงหมดแต่มีเสาต้นหนึ่งนั่นมันแปลกกว่าหมู่
อืม
เหมือนมีเหมือนมีหอดซอฟ้ามามาค้ำไว้เด้มาค้ำไว้ให้มันแปลกแปลกแปลกแห้งอยู่
อืม ต้นนี้ต้นที่เก้าเนาะ
ต้นที่เก่านี่
อืมแปลช่วยกันเด้อ เอฟ ซี นะครับผมใครแปลได้อะไรก็คอมเมนต์
แม่นอยู่จ้ะไผแปลได้ตัวใดก็ซอยยายรวยแหน่
คอมเมนต์ใต้คลิปเลยนะครับผม อ่า ไปซอยกันนะครับเด้อนะครับยายรวยนี่ฝันแม่นจริงนะท่านผู้ชมนะครับผมแต่บางครั้งเราอาจจะแปลหลุด
จ้า แปลบ่ถูกจ้ะยายรวยแปลหลุดยายรวยแต่ว่าเพิ่นเปิดให้หมดแล้วอิหยังก็เปิดให้หมดแล้วเดี๋ยวนี้เพิ่นเพิ่นพาทุบข้างเรือนออกเบิด
อืม อืมสิต่อเถิบหน้าบ้าน
แม่น
บ้านเราเอิ้นเถิบเนาะภาษาไทยเอิ้นอิหยังเนาะ
จ้ะภาษาภาษาบ้านเฮาว่าต่อต่อมุกเนาะ
ต่อมุกอ่า
ต่อมุกหน้าบ้านให้มีห่มมีเงาอะนะ
แม่นก็แม่นอยู่ดอกมันก็เป็นตาเฮ็ดอยู่ดอกผมว่ามัน
เออ
มันโล่งแรงโพดเนาะ
มันมันมันเออมันก็สิโล่งแล้วก็ประตูแต่เก่ามันก็ผูหมดอันนี้แต่เฮาอันนี้เข้าทางนี้น่ะนะ
อืม อืม
เพิ่นก็สิพาเปิดเรือนให้มันถูกลักษณะน่ะแม่บ่าวศักดิ์
ตัวตัวนี้ประตูเรือนทางหน้าหน้าเรือนเลยบ่
ทางเข้าทางเข้าสมัยแต่กี้
บ่
แม่น
อืม
ยายรวยเข้าทางนี้ขึ้นเรือนเข้าทางนี้แต่ปกติเพิ่นให้เปิดทางนั้น
อ่า
แต่สมัยแต่กี้ลมมันแรงเนาะแต่เฮาก็บ่หาอยู่เรือนชั้นเดียวสมัยแต่กี้
ครับ
เสาแปดต้น
เสาแปดต้นที่เก้าชำรุดแล้วปูนโอบไว้ว่าติ
แล้วปูนโอบไว้
เอาแปลเบิ่ง เอฟ ซี แปลช่วยกันนะครับผม
ปูนน่ะก็เห็นห้อยโอบไว้มันก็เลยถามพ่อบ้านว่าอุ้ยค่าลมใหญ่มากมันสิเป็นหยังบ่บ่แล้วว่าเราเราโอบไปหมดแล้วบ่มีปัญหาแล้วว่า
อืม ไม่แน่นอนนะท่านผู้ชมครับ
มันบ่มีปัญหาหยังบัดคันว่าอันนี้พอตั้งแต่ในความฝันเนาะว่ามีเสาต้นหนึ่งนั่นโอบไว้แล้วบัดยายรวยน่ะก็ย่างอ้อมอ้อมเสาปูนนะ
ครับ
ย่างอ้อมย่างหยังคือสิเป็นโศกตัวนี้บ่
มีคน
ย่างอ้อม
มีคนบอกว่าศูนย์เก้าหนึ่งเก้าหนึ่งตัวเดียวเลยจ้าว่าซั่น
เออ นี่ล่ะเนาะแต่เฮาก็มีไว้อยู่
ขอโทษครับ ห้าเก้าหนึ่งนะครับผมคุณไนท์หรือเปล่านะครับแล้วก็คุณชาลิสาบอกว่าปูนแปดบ่จ้า
อืม ปูนกับแปด
แปดเก้าแปดเขาว่าแปดเก้ากับบ้านเลขที่เนาะ
ก็แปดเก้ากับบ้านเลขที่แล้วฝันเกี่ยวเฮือนอยู่ตารางแล้วเอาสิเป็นเลขลางเลยตัวนี้
อืม อืม ครับผม
สิเป็นเลขลางเหลืออยู่แปด
คุณไอรีนนะครับผม
เหลืออยู่แปดต้นเสาแปดต้นอีกต้นหนึ่งนั่นเสียศูนย์แล้วปูนโอบไว้ เดี๋ยวปูนออกไป
ศูนย์บ่มีจ้าเสียศูนย์
เออ
เสียศูนย์
เสียศูนย์
ศูนย์บ่มีบ่ จะเป็น
มันสิศูนย์บ่มีบ่
แปดเก้าหนึ่งบ่
มันสิแปดเก้าหนึ่ง
เนาะ
แต่บ้านเลขที่แท้ล่ะ
ไปทีนี่แปดเก้าแน่นอน
จ้า
วี เอฟ ซี คอมเมนต์มาว่าศูนย์บ่มีเขาว่าศูนย์เสีย
สูญเสียเพราะว่าเอาว่าสูญเสียเป็นจั่งใด
เอากระเสามาเสียศูนย์เด้
เสาเสียศูนย์
เสาเสียศูนย์
นั่นล่ะให้ เอฟ ซี แป้ซอยเนาะ บ้านนี้
เสาเสียศูนย์
ยายรวยก็ยังเว้าฝันบ่ทันสูดเนาะบัดยายรวยในความฝันเนาะ
อืม
ยายรวยก็ย่างอ้อมเฮือนนั่นล่ะ
ครับ
ย่างอ้อมเฮือนบัด ยายรวยก็ว่า อุ้ยพ่อพระองค์หนึ่ง
อืม
มาแต่ไสน้อพระคือสมัยแต่กี้อันนี้ถ้าเอาดินมาถมเฮือนมาแต่ไสน้อบัดในความฝันเนาะบัด
ครับ อืม
ตื่นขึ้นมายายรวยเนี่ยก็บ่ได้แนมเบิ่งเสาใด ยายรวยก็มันเป็นห้องนอนยายรวยเนาะบ่อนนอนยายรวยยายรวยนอนตาราง
อืม
ก็เลยไปอันนี้ย่างอ้อมเฮือนอ้อมอ้อมหยังมื้อเช้าไปพ้อพระองค์หนึ่งล่ะวิเอ้ย
อืม
อืม
พระนี่
นั่นพาได้พามาอีหลี
นี่
สาธุ
ได้พระองค์หนึ่งดำปีปีอยู่รอเสาเฮือนแหม
อ้าว โอ้ยได้พระอีหลีบ่
เสาเงินใด
อยู่ทางนอกใด
บ่
เป็นเป็นอันนี้เป็นพระพระอันนี้
เออบ่เลาสิให้โชค
พระอันนี้ พระหลวงพ่อโตวัดบ้านเฮา
อ๋อ
อืม
นี่บ่ตัวนี้
สองร้อย ยี่สิบปี
สองร้อยยี่สิบปี
พ่อพ่อพระตัวนี้ พ่อพระอยู่ตัวนี้ยายรวยว่าคือตัวนี้บ่ยายรวยกับบ่ได้ไปเบิ่งทางในใดยายรวยย่างอ้อมทางนอก
อืม
ในความฝันว่าทุบปูนทุบหยังออกมาล่ะ แป้นจางปาง
อืม
บ่แม่นเลาสินั่นอีหลีบ่ เพราะว่าเลขงวดนี้ย้านมีแปดค่ะเลยรวยฝันเห็นพระย้านมีแปด
มีแปดเห็นพระองค์หนึ่งเบิ่งเบิ่งทางหลังเพิ่นแหมบ่าวศักดิ์
แปดติดเนาะ
นี่ดิ ทั้งหลังเลย
รุ่นนั่น
รุ่นรุ่นสองสองศูนย์ปี สองร้อยยี่สิบปีรุ่นสองร้อยยี่สิบปี
เออ
หลวงพ่อโตบ่
หลวงพ่อโตวัดบ้านเฮาแหม
อืมโอ้ยเพิ่นบ่เห็น
ยายรวยก็บ่ค่อยได้ไปวัดได้เพิ่นมาได้จั่งใด
เออเพิ่นมาได้จั่งใด
ได้พระพศเท่าใดวิเบิ่งแหน่สายตา
สองห้าสี่ แปดป่ะ
น่ะ เสาสี่
สองห้าสี่แปด
ปูนแปดบ่
เสาแปดต้นที่มันยัง
เสาแปดต้นเสากะสี่เนาะ
สองห้าสี่แปดบ่ไอ้สัก
แม่น
พศพาที่ว่ายายรวยเก็บได้สี่แปด
คุณการ
บัดยายรวยมาเก็บได้เรื่องจริงได้ตื่นยามมื้อเช้ามายางอ้อมเฮือน
เก้า
คุณป้าสิตีไฮเดอร์แปดศูนย์เก้าเท่ากับแปดหนึ่งเก้าว่าซั่น เอฟ ซี แปดได้นี่มันแปลมาเลย
แปดมาจ้ะ
คุณทีละแปดมาจ้ะ
เพราะว่ายายรวยฝันเห็นพระแปดต้องมาต้องติด
แปดมา ฝันเห็นพระ
คุณพัชรีบอกว่าสามหนึ่งเก้านะครับ คุณบุญลำนะครับแปดเก้าแปดนะครับ คุณซัมเมอร์บอกว่าแปดเก้าแต่ว่าแปดเก้ายังติดแน่นอนนะบ้านเลขที่เรา
แม่บ้านเลขที่ยายรวยพร้อม
บ้านเลขที่ได้ได้ทุบปูนออกหมดล่ะ
เอา
ทุบโพนหรือเสาเสา
เสากับสากลากแต่ว่ามีเสาต้นหนึ่งนั่นบ่คือหมู่
ฝันเห็นพระได้พระอีหลี
อืม
ฝันเห็นพระนำในความฝันเก็บได้พระยายรวยก็กำเสมือไว้ตื่นเช้ามายายรวยก็มาหาก็เห็นพระองค์นี้ล่ะ
อืม อืม อืม
เป็นเป็นพระอันนี้ยายรวยมาเบิ่งแล้วเนาะเป็นพระหลวงพ่อโตจังหวัดศรีสะเกษเฮาเองรุ่น
พอลูก
อืม
ที่สองร้อยยี่สิบแล้วก็พศเท่าไหร่ก็บ่าวสัก
สองห้าสี่แปด
สี่แปดเพิ่นเพิ่นสิให้โชคบ่ตัวนี้บ่
เออ
แม่นยี่สิบอยู่บ่สองร้อยยี่สิบ
สองรุ่นสองร้อยยี่สิบปี
รุ่นสองร้อยยี่สิบรุ่นที่สองร้อยยี่สิบ
แม่น
แปลว่ามีรุ่นหนึ่งรุ่นสองแม่นบ่
แม่นครับในรุ่นที่สองร้อยยี่สิบที่เราเอาออกเหรียญนะ
แม่นบ่เลขสุดท้ายอิหยังนี่
ศูนย์สองสองศูนย์สวัสดีคุณสุดใจชำนิสุ
ศูนย์รึหนึ่งเหรียญนี่
ศูนย์
คือหนึ่งอันนั้นหนึ่งไทยนี่แหม
เลขศูนย์เลขศูนย์สองสองศูนย์
สองสองศูนย์เนาะ
แล้วมื้อนี้ถ้าเราสิสรุปตัวเลขมีเพิ่มเติมบ่ยายรวยคิดว่ายายรวยคิดว่าสิเพิ่มตัวใดครับ
ยายรวยอันนี้ฝันเห็นเฮือน
มื้อนี้ ครับ
ฝันเห็นเฮือนเจ้าของฝันเห็นเฮือนเจ้าของทุบปูนออกหมดแล้วเสาแนมเห็นหมดนั่นมันมีเสาเก้าต้นมีแปดต้นนั่นที่ดีต้นที่เก้านั่นเอาปูนโอบไว้
อืม ครับ อืม
นี่ล่ะยายรวยอาจจะอือนี่เกี่ยวกับพระองค์นี้นำเด้อคิดว่าเนาะมาจั่งใด
บ่ฮู้คือกัน
เออ
บ่ยังสิมาเห็นง่ายเห็นได้แท้น่ะแหมบ่ได้ไปค้นบ่ได้ไปหาย่างซื่อๆย่างเลาะว่ามันมีหยังแปลกประหลาดบ่อยู่ในเรือนในหยัง
เออ พออีหลี อ่ะเดี๋ยวมื้อนี้ไปให้ยายรวยคนเขียนตัวเลขเองเลยมันว่าเราสิเพิ่มตัวใดนะครับเดี๋ยวให้ยายรวย
จ้ะ ยายรวยในความฝันยายรวยเนาะ
ในความฝันแม่นครับผมให้ยายรวยเขียนให้ เอฟ ซี เลยอืม
จ้ะ
ได้ได้บ่คือฮอดบ่
วันที่หนึ่งเนาะ
ครับเพิ่มเติมนะครับผมวันนี้นะครับ
เลขตัวเก่าก็บ่ให้ถิ้มเด้อเลขตัวเก่า
เลขตัวเก่ายายรวยนั่นก็บ่
เก้าสิบ
บ่บ่ถิ่มยายรวยก็สิยายรวยนั่นมักเนาะให้ให้วีเขียนก็ได้
อืมไม่ยายรวยเลยเขียนเองยังขัง
บ่ยายรวยนั่นเขียนเองเนาะมันจั่งสิขลังเนาะ
ครับ
ยายรวยนั่นเนาะเสาแปดต้นแปดนี่ก็สิมี
ครับ เอาตามความคิดยายรวยเลย
บ้านเลขที่เลย
แม่น
เนาะ
ครับ
เลขตัวเก่าเฮาอันนี้
เก้าศูนย์
เก้าศูนย์เนาะ
อืมชัดเจน
เลขตัวเก่าเฮาเก้าศูนย์บาดนี้เสาแปดต้น
เสาเก้าต้นเหลือแปด
เสา เสาเก้าต้นเหลือแปด เสาเก้าต้น
มีต้นหนึ่งบ่ปกติ
มีปนต้นหนึ่งบ่คือหมู่
อืม
เลาว่าเลาสิเปลี่ยนออกอยู่แต่บ่ทันได้เปลี่ยน
อืม
มันยังคาอยู่
ครับ
ยังคาอยู่ต้นหนึ่งเกี่ยวกับเรือนนั่นนะ
เดี๋ยวรอบรุ่นก็คือให้ยายรวยไป
อืม อืมตัวสอบสิเป็นโค้งสุดท้ายตัวน่ะ
สังเกตการณ์ <laughs>
แม่น
สังเกตการณ์ดูสิ
สังเกตการณ์เสาต้นนั้นล่ะ เบิ่งคักคักอือ
เสาต้นนั้นให้เบิ่งคักๆเนาะ
บ้านเลขที่ยายรวยนำบ่
บ้านเลขที่แปด
แปด
เก้า
แปดเอาสี่ใส่เฮ้ยเสาเสาสี่
เสาสี่
สี่แปดเก้า
สี่แปดเก้า
ยายรวยสิเอาให้ส่ำนี้ล่ะ
ครับผม
อืม
นี่นะครับผมเพิ่มเติมนะครับผมของยายรวยเด้อนะครับแชร์เลยนะครับผมท่านผู้ชม
อืม จั่งใดมันสิเกี่ยวแต่ว่าก็เอาปูนโอบไว้อยู่ก็บ่ทันได้เอาไปไสนั่นนะ
แต่ว่าเสาต้น
ยังยั้ง
อืม
นั้นก็ยัง
อยู่
เอาปูนเอาไว้ก็คือยังยังยังทนความแข็งแรงอยู่
เออตามตามความฝันยายรวยแต่เก่าแต่แก่นั่นยายรวยนั่นฝันเห็นเสานี่คือสี่
อืมแคปเลยนะครับท่านผู้ชมนะครับแคปไว้เลย
อืม
บ้านมามาเห็นพระนั่น
นะครับผมใครเห็นแล้วกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ
มาเห็นพระนั่นพศสองห้าเท่าไหร่ก็
สอง
สองห้าสี่แปดบ่
สองห้าสี่แปด
อืม
ที่สิเก็บได้ตามความฝันนี่ว่าฝันว่าเก็บพระได้
เก็บผ้าได้
เก็บผ้าได้
โอ้ ฝันเป็นจริงเลย
บัดยายรวยก็เลยมาย่างอ้อมเรือนบัดยายรวยก็เลยว่าอู้อันนี้วัดหลวงพ่อโตบ้านเฮาตัวนี่อันถิ่มระเบิดใส่บ่แตกนี่
ฟันเป็นจริง อื
อืม
ม
ตั้งแต่สมัยแต่เก่าน่ะ
อืม
ครับผม
ผู้เฒ่าเพิ่นว่าอันนี้อันเขาสิมาว่าอันถิ่มระเบิดใส่จังหวัดศรีสะเกษถิ่มลงบ่แตกอันมีหลวงพ่อโตโผล่ขึ้นมานี่ล่ะหลวง
อืม
อืม
พ่อโต
อืม
ครับ
ประวัติของ
อ่ะ
ประวัติของเพิ่นนี่หลวง
พ่อโต
ยังไงก็ให้
พ่อโตองค์นี่
เอฟ ซี ได้เป็นแนวทางเนาะถือว่าฝัน
จ้าแม่น
หลังจากที่ปล่อยต่องวดไปแล้วนะครับท่านผู้ชมครับหนึ่งเมษายนก็อย่าลืมอย่าพลาดนะครับผมสำหรับตัวเลขวันนี้ก็มีเพิ่มเติมเก้าสิบนะครับแล้วก็สี่แปดเก้าแล้วก็แปดเก้านะครับผมฝันของยายรวยนะครับก็วันนี้ก็ขอบคุณยายรวยมากๆนะครับผมสำหรับแนวทางนะครับผมขอบคุณครับผมฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผมเดี๋ยวเราค่อยติดตามยายรวยต่ออีกโค้งสุดท้าย
แม่น จ้า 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 จ้าสวัสดีจ้า จ้าข้าวโค้งสุดท้ายยายรวยสิไปสืบเบิ่งเสาก่อน
ไปซื้อบักเสา
พามาฝันเพิ่มเติมอีก
ครับผมครับขอบคุณครับขอบคุณ เอฟ ซี ท่านครับผมสวัสดีครับขออย่าลงไลฟ์สดนะครับผม